มีนพีรวิชญ์รับเป็นหนี้ ยี่สิบสี่ ล้าน ต้องกินข้าวกองบางวันห่อกลับกินบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่ได้ออกมาเปิดใจกับการเป็นหนี้กว่า ยี่สิบ ล้านบาท อย่างพระเอกหนุ่มสุดฮอตมีนพีรวิชญ์ อรรถชิตสถาพรเนื้อหอมต่อเนื่อง และมีงานให้เห็นชื่นชมกันอย่างต่อเนื่อง และเพิ่งแถลงข่าว เปิดตัวซีรีส์ Remember มีความรักเขียนด้วยความรักไปเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา ท่ามกลางการให้กำลังใจจากแฟนๆ และสื่อมวลชนแน่นอนว่างานนี้เหล่าพี่เลยสอบถามกันต่อเนื่องว่า หลังจากซีวีคลายลงคนทั่วโลก เริ่มใช้ชีวิตอยู่กับมันได้แล้ว เรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างมีนพีรวิชญ์ก็เผยว่าตอนนี้โหมงานอย่างหนักรับละครซีรีส์พร้อมกันหลายเรื่องทำงานเจ็ดวันเต็ม เพราะว่าตนเองเป็นหนี้ก้อนโตนั่นเอง ซึ่งมาจากบ้านแห่งความสุขที่เพิ่งซื้อไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนพีรวิชญ์เปิดใจถึงเรื่องงานว่าตอนนี้ต้องประหยัดด้วยการกินข้าวกองเพราะต้องการรีบปิดบ้านให้ไวที่สุดแต่ยอมรับว่าเป็นหนี้เกิน ยี่สิบ ล้านแล้ว ตอนนี้แม่บอกว่าดีแค่ไหนแล้ว เราเป็นหนี้เท่าอายุเลยบานเพราะตกแต่งบ้านตอนแรกว่าจะจบที่ ยี่สิบ ไปไปมามาก็งอกไปอยู่ สิ้นปีนี้เสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อยากจะปิดให้หมดก่อนอายุ สามสิบ ยอมรับว่าตอนนี้ไม่ได้ช้อปปิ้งเลยข้าวกองต้องกินบางวันเลิกหกโมงต้องขออยู่ต่อเพื่อจะกินข้าวเย็นมีห่อกลับเพื่อไปเวฟกินที่บ้านผู้ใหญ่ หรือแฟนๆที่เห็นใจก็ของงานเพิ่มด้วยนี้เรื่องจริงนะสำหรับบ้านในฝันของมีนพีรวิชญ์ อรรถชิตสถาพรที่ซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่และตัวเองเพื่อเป็นของขวัญนั้น เจ้าตัวได้เก็บหอมรอมริบเงินส่วนส่วนหนึ่งหนึ่งมาตลอดจนต้นปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้ฤกษ์ดีถือโอกาสซื้อบ้านใหม่ ราคาเฉียด ยี่สิบ ล้านบาท ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง เพื่อพาคุณพ่อและคุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพนั่นเองก่อนหน้านี้ มีนพีรวิชญ์เคยเปิดเผยว่าตนเองตั้งใจมาตลอดว่าอยากพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ เพราะช่วงหลังมานี้ผมทำงานเกือบทุกวันจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลากลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและด้วยความที่บ้านเปิดเป็นร้านร้านกั้มท่านทั้งสองเลยคิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพไหมแต่พอพวกท่านตกลงผมก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เพื่อให้ครอบครัวได้มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพครับ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews